สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BG Podcast จุดประกายความคิดสร้างเส้นทางชีวิตใหม่
เวลาได้ยินคำว่ากัมพูชา คุณนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรก เพื่อนบ้านที่คุ้นเคย คู่แข่งทางเศรษฐกิจ หรืออาจเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจในอนาคต ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชามีทั้งเรื่องราวของความร่วมมือและความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นการค้า การท่องเที่ยว หรือแม้แต่เรื่องราววัฒนธรรมที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง วันนี้เราจะพาคุณไปดูภาพใหญ่ว่าแท้จริงแล้วอนาคตของสองประเทศนี้จะไปทางไหน และคุณจะมองเขมรอย่างไร กับหัวข้อเรื่องของเราวันนี้ อนาคตไทยกัมพูชา ศัตรู เพื่อนบ้าน หรือหุ้นส่วนยุทธศาสตร์
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยเรื่องความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาค่ะ คือภาพที่เราเห็นตามข่าวเนี่ยบางทีก็ดูเหมือนมีแต่เรื่องกระทบกระทั่งกันนะคะ แต่ลึกลงไปจริง ๆ แล้วเนี่ยเอ่อความสัมพันธ์นี้มันเป็นยังไงกันแน่ศัตรู เพื่อนบ้าน หรือว่าเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์คะ วันนี้เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งบทวิเคราะห์รายงานข่าวต่างๆ ที่มองครบทั้งมิติ เศรษฐกิจ ความมั่นคงแล้วก็วัฒนธรรม เราจะมาสำรวจความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้กันค่ะ เพื่อทำความเข้าใจโอกาสแล้วก็ความท้าทายต่างๆ ทั้งในปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะ โอเค เรามาลองดูข้อมูลที่เรามีกันเลยนะคะ มีหลายแง่มุมที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ คือความสัมพันธ์นี้ต้องบอกว่ามันผูกพันกันใกล้ชิดมากจริง ๆ นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเอ่อมันก็มีความเปราะบางซ่อนอยู่เยอะทีเดียวครับ
งั้นเราเริ่มที่มิติเศรษฐกิจกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลที่เรามีชี้ว่าเราพึ่งพากันสูงมาก โดยเฉพาะเรื่องการค้าชายแดน ตัวเลขปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้รวมกันสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า พันล้านบาท
ครับ สูงมาก
โอ้นี่มันเยอะมากเลยนะคะ แสดงว่าเศรษฐกิจระดับชุมชนตามแนวชายแดนเนี่ยเอ่อเชื่อมโยงกันจริง
ใช่ครับ ตัวเลขนี้สะท้อนชัดเจน ไทยเราส่งออกไปเยอะ พวกเครื่องดื่ม อะไหล่เครื่องจักร
ๆ ค่ะ
ส่วนทางกัมพูชาเขาก็ส่งสินค้าเกษตรวัตถุดิบต่างๆ เข้ามาบ้านเรา
ตลาดโรงเกลือนี่เป็นเหมือนสัญลักษณ์เลยนะคะ คนเดินกันขวักไขว่บรรยากาศแบบคึกคักมาก
ถูกต้องครับ แล้วไม่ใช่แค่การค้านะครับ การท่องเที่ยวก็สำคัญมาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แค่ แปด เดือนแรกเนี่ย คนไทยไปเที่ยวกัมพูชาเอ่อประมาณ หนึ่งจุดสามสี่ ล้านคน
โอ้โฮ เยอะมาก
ครับ เป็นอันดับหนึ่งของนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดเลยนะครับ คิดเป็นเกือบ หนึ่ง ใน สาม หรือ สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ส่วนคนกัมพูชามาเที่ยวไทยก็เยอะเหมือนกัน ตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนความใกล้ชิดระดับผู้คนจริง ๆ ครับ
แล้วก็มียังมีเรื่องแรงงานชาวกัมพูชาอีกใช่ไหมคะที่อยู่ในไทย
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญ มีกว่า หกแสนห้าหมื่น คนในไทย มีทั้งที่ถูกกฎหมายแล้วก็ที่เอ่อยังไม่ถูกกฎหมายปะปนกันไป ซึ่งก็เป็นกำลังสำคัญในภาคก่อสร้าง ภาคบริการต่างๆ ของเรา
ค่ะ ด้านการลงทุนก็มีด้วย ไทยเราก็เข้าไปลงทุนในกัมพูชาเยอะเหมือนกัน
ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเลขอยู่ที่เกือบ สามจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
โห
ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกอุตสาหกรรมอาหารแปรรูป ยางพารา แล้วก็เครื่องจักรกลครับ
ฟังดูเศรษฐกิจผูกพันกันแน่นแฟ้นมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่จุดที่น่าสังเกตคือ ไอ้ความผูกพันที่แน่นแฟ้นขนาดนี้เนี่ย กลับอ่อนไหวมากๆเลยครับ ต่อสถานการณ์ตามแนวชายแดน
อ๋อ ยังไงคะ
คืออย่างตอนที่มีการปิดด่านบางจุดไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แค่ช่วง ห้า วันแรกเนี่ย ประเมินความเสียหายกันไว้กว่า สามร้อย ล้านบาท
สามร้อย ล้านแค่ ห้า วัน
ครับ มันกระทบธุรกิจเล็กๆ รายย่อย ความเชื่อมั่นต่างๆ ทันทีเลย เพราะฉะนั้นถ้ามองในภาพรวมเศรษฐกิจที่พึ่งพากันสูงแบบนี้แหละครับ มันกลายเป็นทั้งจุดแข็งที่เชื่อมเราไว้ แต่ก็เป็นจุดอ่อนที่เปราะบางมากเมื่อมีความตึงเครียดเกิดขึ้น
ซึ่งก็นำมาสู่มิติถัดไปเลย คือเรื่องความมั่นคงที่ก็ซับซ้อนไม่แพ้กันเลยนะคะ มีทั้งความร่วมมือกัน แต่ก็ยังมีเรื่องขัดแย้งเดิมๆอยู่ อย่างปัญหาเขตแดนที่เอ่อมันมีมาตั้งแต่ยุคอาณานิคม
ครับ กรณีปราสาทพระนิหารเนี่ยเป็นตัวอย่างที่คนไทยรู้จักกันดี
ใช่ค่ะ หรืออย่างเหตุปะทะรุนแรงเมื่อกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งนั้นก็ถือว่าหนักที่สุดในรอบ สิบ ปีเลยนะคะ
หนักมากครับ มีผู้เสียชีวิตกว่า สี่สิบ คน ประชาชนต้องอพยพกว่า สามแสน คน
ค่ะ แล้วตอนนั้นสถานการณ์คลี่คลายยังไงคะ
สิ่งที่น่าสนใจหลังเหตุการณ์นั้นคือ ความพยายามทางการทูตครับ มีการเจรจาหยุดยิงกันที่มาเลเซีย มีผู้นำทหารระดับสูงของทั้งสองฝ่ายเข้าร่วม แล้วก็มีบทบาทของอาเซียนกับมหาอำนาจอย่างสหรัฐก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อ๋อ มีแรงกดดันจากภายนอกด้วย
ครับ สหรัฐเองก็แสดงความกังวล เตือนเรื่องผลกระทบต่อการค้า ถ้าสถานการณ์มันบานปลายออกไป ตอนนั้นก็มีการตกลงกันว่าจะไม่เสริมกำลังทหารเพิ่ม แล้วก็ตั้งคณะทำงานร่วมขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
แต่เรื่องความมั่นคงมันไม่ได้มีแค่ความขัดแย้งอย่างเดียวใช่ไหมคะ มันยังมีความร่วมมือที่จำเป็นด้วย
ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะเรื่องภัยคุกคามข้ามชาติ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็พวกยาเสพติด อาชญากรรมตามแนวชายแดนต่างๆ ครับ ปัญหาพวกนี้มันจัดการฝ่ายเดียวไม่ได้อยู่แล้ว ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างหน่วยงานความมั่นคง ทั้งทหาร ตำรวจของทั้งสองประเทศครับ ซึ่งเท่าที่เห็นผู้นำกัมพูชาเองก็แสดงท่าทีที่พร้อมจะร่วมมือในเรื่องนี้อยู่ครับ
ค่ะ งั้นมาถึงมิติสุดท้ายกันบ้าง เรื่องวัฒนธรรม ตรงนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ ไทยกับกัมพูชาเนี่ย มีรากฐานทางวัฒนธรรม ร่วมกันเยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากครับ
ทั้งเรื่องรามเกียรติ์ที่เราเห็นผ่านโขนของไทยกับระบำอัปสราของกัมพูชา
ใช่ครับ
หรือประเพณีความเชื่อต่างๆ ก็มีหลายอย่างที่คล้ายคลึงกันมากค่ะ
ครับผม
แต่ก็นั่นล่ะค่ะ พอมีความคล้ายกันมาก มันก็กลายเป็นประเด็นที่เอ่อละเอียดอ่อน
ใช่เลยครับ
ถกเถียงกันบ่อยครั้งมากทั้งเรื่องโขน เรื่องชุดไทย การเคลมสมบัติทางวัฒนธรรมต่าง
จนเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียที่เราเห็นกันแบบ โจรสยามปะทะเคลมโบเดียอะไรทำนองนั้น
ๆ ใช่ค่ะ ดราม่ากันบ่อยมาก
ก็มองเห็นศักยภาพในการใช้ซอฟต์พาวเวอร์หรือวัฒนธรรมร่วมที่เรามีเนี่ยมาส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
อ๋อมีแนวคิดแบบนั้นด้วย
ครับ อย่างที่ท่านรองนายกอนุทินเคยพูดถึงว่าจะใช้ความคล้ายคลึงนี้มาสร้างประโยชน์ร่วมกันยังไงได้บ้าง มันก็มีความพยายามที่จะลดความขัดแย้งผ่านกลไกต่างๆนะครับ อย่างคณะกรรมาธิการร่วมด้านวัฒนธรรมที่ตั้งขึ้นหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หรือการวางแผนที่จะขึ้นทะเบียนมรดกโลกยูเนสโกร่วมกันในบางรายการ
ค่ะ
แต่ความท้าทายสำคัญมันก็ยังคงอยู่ คือเรื่องเอ่อลัทธิชาตินิยม และก็การตีความประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกัน
อืม อันนี้เป็นเรื่องใหญ่
ครับ ซึ่งตรงนี้คงต้องอาศัยความเข้าใจ และก็การศึกษาแบบรู้เขารู้เรา เพื่อที่จะก้าวข้ามไปให้ได้ครับ
ค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาทั้งเศรษฐกิจ ความมั่นคง วัฒนธรรม มันดูจะชี้ไปในทิศทางไหนคะ มีข้อเสนอแนะอะไรบ้างไหมคะ จากแหล่งข้อมูลที่เรามี
ครับ ในเอกสารวิเคราะห์ต่างๆ ก็มีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมหลายอย่างครับ เช่นการขยายการค้าการลงทุนให้มันลึกซึ้งยิ่งขึ้น อาจจะมีการทำนิคมอุตสาหกรรมชายแดนร่วมกันไปเลย พัฒนาระบบโลจิสติกให้เชื่อมต่อกันได้ดีขึ้น
ค่ะ น่าสนใจ
ด้านการท่องเที่ยวก็มีเสนอแนวคิด สอง อาณาจักร หนึ่ง ปลายทาง คือร่วมการโปรโมทเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจากที่ไกลๆ ให้มาเที่ยวทั้งสองประเทศในทริปเดียว
อ๋อ เป็นแพ็กเกจ
ประมาณนั้นครับ ส่วนเรื่องความขัดแย้งต่างๆ ก็ต้องเน้นการแก้ไขผ่านการทูตการพูดคุย โดยใช้กลไกที่มีอยู่แล้วให้เต็มที่ เช่นพวก เจ บี ซี หรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม และ จี บี ซี คณะกรรมการชายแดนทั่วไป
ค่ะ
ควบคู่ไปกับการส่งเสริมความเข้าใจทางวัฒนธรรมให้มากขึ้น ลดการบิดเบือนข้อมูลต่างๆ ครับ
ฟังดูเป็นแนวทางที่เน้นเรื่องผลประโยชน์ร่วมกันเป็นหลักเลยนะคะ
หัวใจสำคัญมันคือการสร้างสมดุลครับ ต้องหาจุดที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกัน เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นการเดินไปข้างหน้าด้วยกันจริง ๆ ไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งได้อีกฝ่ายเสียเปรียบ แบบนั้นมันจะไม่ยั่งยืนครับ
ค่ะ สรุปแล้วความสัมพันธ์ไทยกัมพูชานี้ก็เต็มไปด้วยศักยภาพที่จะเติบโตไปข้างหน้าได้อีกมากเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงมีความเปราะบาง จากปมขัดแย้งทั้งเก่าและใหม่ที่เราต้องจัดการกันต่อไป อนาคตจะเป็นยังไงต่อไป ก็คงขึ้นอยู่กับการเลือกที่จะมองแล้วก็ปฏิบัติต่อกันนะคะ
มีคำถามทิ้งท้ายที่ผมว่าน่าสนใจมากจากเอกสารที่เราดูกันนะครับ
ค่ะ
เขาถามสั้นๆเลยครับว่า คุณมองเขมรอย่างไร
อืมคำถามแรงเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่เป็นคำถามที่สำคัญมาก เพราะมุมมองของเราในฐานะประชาชนคนหนึ่งนี่แหละครับ มันมีส่วนกำหนดทิศทางความสัมพันธ์นี้จริง ๆ ว่าเราจะมองเพื่อนบ้านของเราในฐานะหุ้นส่วนเพื่อสร้างอนาคตร่วมกัน หรือว่าจะยังติดอยู่ในกับดักของความขัดแย้งเดิมๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเลือกทางไหน มันก็จะส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคนในระยะยาวอย่างแน่นอนครับ
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลและมุมมองที่น่าสนใจมากนะคะ
ยินดีครับ
และสุดท้ายนี้หากท่านเห็นว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ มีสาระมานำเสนออย่างต่อเนื่องครับ